จงมอดไหม
ที่เหลือด้วยนะ
จงเริงระบำปิดท้าย
ที่เหลือด้วยนะ
อย่างงดงาม
ข้าจะนำทางไปสุสานให้เอง
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
เฮ้ย
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
อาฆาต
เฮ้ย
ความชั่วย่อมต้องชดใช้
ลงไปซะ
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู ความตายของแกเป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้ เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ
ดอกไม้ไฟเริงระบำ
อาฆาต
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
อาฆาต
ความชั่วย่อมต้องชดใช้
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
พายุ จงพัดไป
ลงไปซะ
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
เฮ้ย ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู